สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ Natural Energy Fengshui อาถรรพ์ของพลังธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ วันนี้พบกันใน อี พี ต่อมานะคะ หลังจากที่เราเจอกันคราวที่แล้วกำลังใจจากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ได้โทรศัพท์เข้ามาหลังไมค์นะคะ ก็ได้บอกว่าอยากให้ดิฉันนำเรื่องของอาถรรพ์พลังธาตุธรรมชาติมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้เรามาเจอของจริงแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือสายน้ำจะเป็นน้ำที่เขาขุดขึ้นมาจะเป็นแอ่งน้ำแม่น้ำหรือลำธารลำคลองเหมือนกันหมดนะคะทีนี้ในช่วงนี้เราเป็นกำลังพูดถึงเรื่องการต้านภัยพิบัติจากน้ำโดยการใช้พลังธาตุธรรมชาติดินน้ำลมไฟมาแก้นะคะแก้อย่างไรสำหรับกรณีที่เราต้านพลังของธาตุน้ำ เราก็จะต้องใช้พลังของธาตุอะไรมาต่อสู้กัน อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ อี พี ที่ผ่านมาดิฉันตรีเนตรก็ได้เรียนท่านผู้ชมว่าเฮ้ยวิธีการที่แก้ง่ายสุดเราก็คือเราใช้พลังของธาตุดินกับธาตุไม้มาช่วย แต่ถ้าธาตุไม้ในยามนี้เราปลูกไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ถ้าน้ำกำลังมาและท่านผู้ชมยังไม่เคยปลูกต้นไม้ไว้ก่อน อย่างกรณีนี้ถ้าเป็นที่ของบ้านสมมุตินะคะว่าตรงนี้หน้าบ้านท่านเป็นแอ่งน้ำซึ่งท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเชื่อตามตำราเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทราบเหตุผลว่าหน้าบ้านเป็นน้ำจะดี หลังบ้านเป็นภูเขา แต่ท่านผู้ชมคะ การที่หน้าบ้านเป็นน้ำ หลังบ้านเป็นภูเขาไม่ได้แค่นี้ จะนำนัยยะแห่งความสุข ความร่ำรวยในธุรกิจการงานหรือชีวิตได้นะคะ ถ้าบ้านติดริมน้ำมากขนาดนี้เหมือนที่ดิฉันนั่งอยู่นะท่านผู้ชม ติดมากเลย บางบ้านก็อุ๊ยห่างกันไม่ถึงกี่ก้าวก็รู้สึกว่าลมเย็นสบายและข้างหน้านี้โล่งมากเลย ไม่มีการทำรั้วรอบขอบชิดใดๆนะคะ ปรากฏว่าไปอยู่ไปไม่นานเกินสองปี ตอนนี้ไม่ถึงสองปีก็ได้ละค่ะ เพราะพายุภัยพิบัติกำลังเริ่มมาไม่เกินสองปีหรือสองปีเป็นต้นไป น้ำตรงนี้จะถูกกัดเซาะเหมือนท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นว้าวๆแหวงๆเข้ามาทีละน้อยทีละน้อย ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้สึกพออยู่ไปประมาณห้าปีอ้าวทำไมพื้นที่หน้าบ้านของเราเริ่มหายไป และบางครั้งถ้าเราปลูกต้นไม้บางอย่างที่อาจจะเป็นต้นเล็กต้นน้อย อาจจะถูกน้ำตรงนี้กัดเซาะเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นแม่น้ำในลำธารหรือแม่น้ำใหญ่ๆ ตรงนี้ก็จะพังเสียหายเร็วขึ้น และถ้าหากว่าบ้านปลูกขึ้นมาจากที่ไม่มีอะไรปกไม่ปกคลุม แต่นี่ยังมีต้นไม้นะท่านผู้ชมนะคะ แต่ถ้าไม่มีต้นไม้ปกคลุม แล้วก็ไม่ได้ปลูกแบบเป็นแนว แต่อันนี้เหมาะสำหรับเป็นสวนสาธารณะนะคะ เหมาะที่จะทำลักษณะอย่างนี้ได้ แต่ไงก็ตามเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีกำแพงไม้ แต่การที่มีกำแพงไม้ก็เอาน้ำไม่อยู่ละค่ะ เพราะสมมติว่ากำแพงไม้ก็พังเพราะน้ำนานไปก็ก็ทำให้ไม้ที่เอามากันเป็นเหมือนกับเขื่อนนะคะ ก็พังได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาแก้ไม่ให้น้ำกัดเซาะได้ นั่นคือพลังของธาตุดิน พลังของธาตุดินเราจะดินมาวางลักษณะแนวนี้วางดินไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม เราจะต้องทำลักษณะเป็นเหมือนกับเขื่อน เขื่อนก็คืออาจจะใช้อิฐหรือปูนหรือซีเมนต์มา เฉือบหรือ เขาเรียกมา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 ฉาบหรือเคลือบนะท่านผู้ชม ตามลักษณะของคนที่ทำงานด้านการก่อสร้างจะเข้าใจดีนะคะทำเป็นกำแพงขึ้นมา ยามที่น้ำซัดมานั้นก็นานแล้วค่ะกว่าจะพังได้หรือถ้าทำสูงพอเวลาน้ำเกิดมาน้ำบ่าไหลหลากน้ำเหนือไหลมาก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าน้ำฝนตกลงมาหนักชนิดที่ไม่ลืมหูลืมตาสามสิบวันสามสิบคืนก็เป็นไปได้นะท่านผู้ชมอาจจะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ มันก็สามารถทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถจะท่วมเข้ามาบนพื้นดินได้อย่างน้อยก็เจอกำแพงดินนี่แหละขวางกัน แต่ถ้าหากว่าบ้านใดมีการเตรียมการล่วงหน้านะคะ เรามีกำแพงดินยังไม่พอหรือกำแพงที่สร้างด้วยอิฐแล้วก็ฉาบด้วยปูนนะคะยังไม่พอเอาแค่สูงพอประมาณ เพื่ออย่างน้อยก็มีลมพัดเข้ามาในบ้านเราได้ เราจะต้องปลูกการปลูกต้นไม้เป็นแนวต้นไม้อาจจะสูงอย่างนี้ก็ได้นะคะเอออาจจะปลูกเป็นแนวเป็นแนวแบบเรียงแถวเลยนะคะ ให้ดูสวยงาม เพื่ออย่างน้อยเวลาลมพายุพัดมา ก็จะมาเจอต้นไม้เนี่ยช่วยกำบังให้ความแรงของพายุนั้นหายไปบ้างนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นถ้าหากว่าท่านจะปลูกต้นไม้อะไรดี อาจจะเป็นต้นไผ่ก็ได้ หรือต้นทองอุไรดอกไม้ที่มีสีเหลือง เดี๋ยวท่านผู้ชมคะในคลิปต่อไปดิฉันจะพาไปดูว่าดอกทองอุไรเป็นยังไง ต้นไม้สีเหลืองมันมีประโยชน์ยังไง ตอนนี้เรารู้ว่าถ้าบ้านหน้าบ้านเราเนี่ยบางคนบ้านเป็นพื้นดินโล่งไม่ถูกใจไปเชื่อใครก็ไม่ทราบไม่ฟังเหตุผลก็ไปขุดเป็นแอ่งน้ำขึ้น เป็นบ่อน้ำขึ้นในที่สุดแทนที่พลังจะเข้าออฟฟิศธุรกิจหรือบ้านเรา กลายเป็นพลังตกน้ำนั่นหมายความว่าเวลาใครเดินมาแทนที่ถ้าไม่ระมัดระวังอาจจะเข้ามาออฟฟิศเราต้องเดินข้ามสะพาน หรือเดินเลี้ยวถนนก็แล้วแต่ถ้ามืดค่ำหรือขับรถหรือว่าเดินมาแล้วอาจจะมึนๆไปงานเลี้ยงมามีโอกาสตกไปใน แอ่งน้ำบ่อน้ำนั้นได้อุบัติเหตุเพศภัยอันตรายก็เกิดขึ้นเกิดความเสียหายเสียเงินการเจ็บป่วยและอาจจะเสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นวิชาตามหลักโบราณเขาเรียกว่าพลังตกน้ำด้วยเหตุนี้แหละค่ะว่าเงินตกลงไปในน้ำเพราะฉะนั้นการที่จะมีน้ำหน้าบ้านไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไปนะคะคือโบราณอาจจะมีลักษณะว่าหน้าบ้านต้องเป็นน้ำแต่เขาก็มีลักษณะว่าห่างจากบ้านขนาดไหนและจะต้องทำอะไรกับบริเวณกั้นระหว่างบ้านน้ำทำอย่างไรไม่ใช่ว่าถูกไปขุดน้ำขึ้นมาสวยงามหรือทำเป็นน้ำพุทำง่ายๆไม่ใช่นะคะโบราณที่ก็ต้องเอาน้ำไว้หน้าบ้านก็เพราะว่าต้องการใช้ในการเดินทางเพราะสมัยโบราณการเดินทางน้ำนั้นสะดวกที่สุดเพราะเดินทางป่าไม่มีถนนนะคะอาจจะมีแต่ทางเกวียนอาจจะต้องเจอสิงสาราสัตว์เออสัตว์ร้ายอาจจะต้องถึงแก่ชีวิตได้แต่ถ้ามาทางเรือสามารถไปเรื่อยๆนะความเสี่ยงก็มีเหมือนกันแต่น้อยกว่าเขาถึงให้บ้านต้องปลูกในใกล้ๆริมริมธารแม่น้ำลำคลองนะคะแล้วก็ยังใช้น้ำตรงนี้ก็เรียกตักหรือวิทย์เข้ามา ปลูกต้นไม้จะปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเองในบ้านก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมเขาก็สามารถทำได้และอย่างต้นไม้ที่ปลูกอย่างนี้นะคะถ้าก็ปลูกไว้แบบโบราณนอกจากให้ร่มเงาแล้วอยู่ริมน้ำแบบนี้แล้วเขายังใช้พักผ่อนหย่อนใจก็จะมีการขึงเปลยวนสมัยก่อนก็อาจจะใช้ผ้าขาวม้าหรือการใช้หวายใช้อะไรมาถักเป็นเปลนะคะแล้วก็นอนเล่นกันเพราะว่ายังไม่มีเตียงนอนเหมือนสมัยปัจจุบันนะท่านผู้ชมและนอกจากนั้นเวลายามโตขึ้นมาเขาก็ตัดต้นไม้เหล่านี้ที่เขาปลูกไว้เองนั่นแหละค่ะเอามาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือจะมาทำเป็นของใช้อย่างอื่นก็ได้หรืออาจจะเอ่อเป็นปลูกสร้างบ้านเรือนในอนาคตก็แล้วแต่เป็นอาชีพของเขานะท่านผู้ชมสังเกตว่า การทำอะไรก็ตามนะคะเอ่อถ้าเราไม่ใช่หลักความสมดุลของพลังงานธาตุธรรมชาติ ชีวิตเราก็ไม่สามารถจะพบกับความสุขความสำเร็จตามเป้าหมายได้นะคะ กรณีที่น้ำอยู่หน้าบ้านเอ่อให้พลังที่ดีที่สุดคือความร่มเย็นและถูกต้องค่ะท่านผู้ชม ถ้ามีต้นไม้ด้วยน้ำนะคะก็จะเป็นตัวให้ไอน้ำขึ้นมายังไม่พอต้นไม้ในเวลากลางวัน ก็เมื่อมีการสังเคราะห์แสงเจอแสงแดดแสงตะวันอย่างวันนี้นะคะเป็นเวลากลางวันก็จะคายก๊าซออกซิเจนออกมา แล้วลมนี่แหละค่ะก็จะพัดพาทั้งละอองน้ำที่ขึ้นมาจากลำธารหรือแม่น้ำหรือบ่อที่เราขุดนะคะ พร้อมกับออกซิเจนที่ต้นไม้คายออกมานะคะ ก็ทำให้เราสูดอากาศออกไปรู้สึกสดชื่นนะคะ แทบจะไม่ต้องใช้พัดลมหรือ air condition ใดๆนะผู้ชม แต่ว่าต้องดูว่าถ้าบ้านเราเนี่ยอยู่ลักษณะนี้ไม่ใช่สวนสาธารณะ เราอยู่ใกล้ชิดอย่างเงี้ยห่างจากแม่น้ำตรงเนี้ยไม่กี่เมตรนะคะ ถือว่าเอ่อโอกาสที่จะได้รับพลังที่ดีน้อยกว่าถูกพลังพิฆาต ซึ่งจะถูกพิฆาตของอะไรบ้าง พิฆาตจากธาตุน้ำและพิฆาตจากธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำก็คือไอน้ำขึ้นมาเนี่ยระเหยขึ้นมาเยอะแล้วเราก็สูดไปทุกวันทุกวันกลางค่ำกลางคืนนอนหลับอยู่เข้าไปทำให้เราเป็นโรคปอดโรคทางเดินหายใจปอดชื้น ถ้าอยู่นานไปมากกว่าสองปีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นโรคปอดโดยไม่รู้ตัวภูมิแพ้หายใจไม่ออกเป็นหวัดทั้งปีเรื้อรังนั่นแหละค่ะ ก็ทำให้เป็นโรคนี่แหละค่ะคือทำให้สุขภาพไม่สมดุล นั่นคือความไม่สมดุลในพลังชีวิตเกิดขึ้น เพราะพลังธาตุธรรมชาติดินน้ำลมไฟทำร้ายเราและตัวที่ทำร้ายให้เป็นโรคปอดโรคทางเดินหายใจโรคไม่สบายก็คือธาตุน้ำค่ะในกรณีนี้นะคะ คือน้ำอยู่หน้าบ้านใกล้ชิดเกินไป แล้วแอ่งน้ำใหญ่เกินไปด้วย อันที่สองถ้าสมมติกลางคืนเรามีต้นไม้ต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์นั้นไม่มีประโยชน์กับร่างกายมนุษย์เพราะมนุษย์เองต้องการออกซิเจนในยามกลางคืนเราพักผ่อนร่างกายเราเหมือนกับตายชั่วคราวคือหายใจแผ่วๆอวัยวะบางส่วนหยุดการทำงานชั่วคราวหรือทำงานน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นต้องการพลังที่ออกซิเจนอากาศที่บริสุทธิ์เยอะกว่ากลางวันด้วยซ้ำนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปลูกไว้ใกล้ตัวเรามากที่สุดต้นไม้ใกล้บ้านแล้วก็ใกล้น้ำกลางคืนใกล้บ้านด้วยนะคะนี่อันตรายมากเลยเพราะว่ามันก็จะทำให้โอ้ทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งน้ำไอน้ำในยามค่ำคืนก็จะเข้ามาสู่ปอดของเราเข้าเต็มที่หมักหมมไปนานๆส่วนใหญ่นะคะเกินสองปีห้าปีเห็นผลแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพของท่านนั้นดิฉันจึงกล่าวได้ว่าอาถรรพ์ของพลังธาตุดินน้ำลมไฟถ้าไม่สมดุลเกิดพลังที่อัศจรรย์ทำร้ายเราให้เจ็บและป่วยได้ค่ะแต่ถ้าเรามีความสมดุลในชีวิตเราก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยแข็งแรงและสติปัญญาญาณก็ดีด้วยนอนหลับสนิทนะท่านผู้ชมอย่างเนี้ยดิฉันนั่งตรงเนี้ยโอ้โหแบบกลางวันอยากหลับสบายเดี๋ยวท่ ผู้ชมเห็นไหมแล้วท่านผู้ชมลองดูสภาพที่คะว่าลมเย็นเอื่อยๆอยากจะเอาออกซิเจนฝากท่านผู้ชมผ่านเข้ามาทางคลิปนี้เลยนะคะว่าพลังธาตุเป็นไงวันนี้พูดถึงอาถรรพ์ของพลังธาตุน้ำและก็ธาตุไม้นะคะธาตุน้ำเนี่ยตัวนี้สำหรับกลางวันเนี่ยให้เราในลักษณะถ้าเราใกล้ชิดเราได้ออกซิเจนได้ความสดชื่นจากน้ำเพราะน้ำก็มีออกซิเจนเช่นเดียวกันว่าส่วนประกอบท่านที่เรียนด้านวิทยาศาสตร์เคมีก็รู้ว่าน้ำประกอบด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจนนะคะเพราะฉะนั้นกลางวันเจอแสงแดดส่องมาน้ำระเหยออกมาออกซิเจนได้เราเต็มๆค่ะขณะเดียวกันต้นไม้ก็ได้รับแสงตะวันแล้วก็ได้น้ำตรงนี้ชุ่มฉ่ำจากพื้นดินก็มีการสังเคราะห์แสงแล้วก็เรียกว่าหายใจนั่นแหละค่ะสำหรับน้องๆที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะก็ให้ออกซิเจนกับเราโอ้เราได้เต็มๆจากต้นไม้จากน้ำแต่ทว่าถ้าเป็นบ้านเราท่านผู้ชมคะมันจะกลับกัน และสถานที่สาธารณะสวนสาธารณะกับบ้านพักอาศัยหรือจะเป็นออฟฟิศต่างกันหมดทั้งสามอย่างเนี่ยเกี่ยวพันกับเรื่องของ Natural Energy Fengshui จะเสริมหรือว่าทอนพลังหรือจะทำลายหรือพิฆาตเราได้หมดถ้าเราไม่เข้าใจถึงอำนาจหรืออาถรรพ์ของพลังธาตุทั้งสี่นะคะความสมดุลเท่านั้นรอบตัวเราถ้าเราใช้พลังธาตุที่สมดุลถูกต้องมาเสริมพลังชีวิตชีวิตเราก็จะสมดุลและประสบกับความสำเร็จตามที่เราปรารถนานะคะวันวันนี้ตัวอย่างที่เห็นโอ้โหสายลมกำลังมาเย็นเลยท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะใบไม้จะไหวเล็กๆท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่มากเพราะว่าอาจจะสูงไปนิดนึงนะคะวันนี้ดิฉันอาจจะพูดเร็วนิดนึงเพราะว่าแข่งกับเวลาได้ยินเสียงนกเสียงกาสดชื่นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้ก็สรุปแล้วกันนะคะท่านผู้ชมว่าวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องอาถรรพ์ของพลังธาตุน้ำว่าพิฆาตชีวิตของเราได้อย่างไรอันดับแรกเขาจะพิฆาตลักษณะใกล้เกินไปก็จะทำลายพื้นดินของเราให้ต้องถูกกัดเซาะไปและเมื่อไหร่น้ำลดน้ำแห้งไม่ใช่หน้าน้ำดินก็จะทรุดพังลงไปเพราะว่าพอน้ำถอยไปไม่มีอะไรอุ้มดินเอาไว้นะคะดินก็ทรุดเพราะฉะนั้นถ้าบ้านเราอยู่ใกล้น้ำบ้านเราก็พังได้ด้วยอย่างที่พูดไปในคลิปที่ผ่านมาอันนี้เห็นของจริงนะผู้ชมแต่ถ้าเป็นธรรมชาติโอเคเรามีต้นไม้ปลูกเรียงรายอย่างนี้ร่มรื่นต้นไม้ใหญ่แล้วก็ตรงนี้ก็มีแอ่งน้ำให้คนมานั่งสบายๆแต่ว่าก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีทำนบนะหรือมีคันกั้นน้ำแต่ต้องมีพลังของธาตุดินมาช่วยเพราะไม่งั้นที่ขุดเอาไว้เนี่ยมันก็จะพังไปเรื่อยๆที่จะแบบให้คนมานั่งเล่นสวนสาธารณะก็จะว้าแหว่งไปเรื่อยๆตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมคะตัวนี้ก็ว้าแหว่งไปแล้วค่ะตามที่มือที่ดิฉันชี้ลงไปนะคะแต่ว่ายังไงก็แต่ก็ใช้เวลานานมากอันตรายที่จะเกิดกับเราจะน้อยกว่าที่เป็นบ้านเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะการที่ฟังอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดด้วยเหตุและผลด้วยความเป็นวิทยาศาสตร์และไม่ทำลายพลังธาตุธรรมชาติดินน้ำลมไฟถ้าสักอย่างสี่อย่างนี้สมดุลพลังธาตุไม้ก็จะเกิดพอไม้เกิดมาปั๊บเราก็ได้พลังจากธาตุไม้เข้ามาเสริมชีวิตเราอีกและที่สำคัญก็จะมีชีวิตสัตว์เกิดขึ้นอย่างน้อยในน้ำมีปลามนุษย์ก็ได อาศัยปลาเป็นอาหาร แล้วก็สัตว์อื่นที่มากินปลาตัวเนี้ยนกก็จะมาอยู่ทำให้เราได้รับความร่มเย็นความเป็นธรรมชาติก็มากขึ้นนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็ขอย้ำเลยนะคะว่าพลังธาตุน้ำเนี่ยเราแก้ได้โดยการใช้พลังของธาตุดิน และก็ธาตุไม้เข้ามาช่วย และการที่เราจะไปสร้างน้ำขึ้นหน้าบ้านหรือหลังบ้านอย่างไรดีไว้คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ก็จำเป็นต้องยุติแค่นี้ก่อนนะกันนะคะผู้ชม เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูในเรื่องของต้นไม้สีเหลืองดีกว่านะคะว่ามันเป็นตัวแทนพลังธาตุดินอย่างไรและช่วยอะไรได้บ้างสำหรับในยุคนี้ที่กำลังเกิดวิกฤตความคิดต่างความเครียดความกังวลหลายๆเรื่องธุรกิจถดถอยราคาทองคำสูงแต่รายได้ไม่มี แล้วก็หนี้สินเราเยอะอยากมีบ้านแต่ไม่มีบ้านอยู่ แล้วก็ตกงานทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปสำหรับตอนนี้ขอให้ท่านผู้ชมรู้จักคำว่า Natural Energy อาถรรพ์พลังธาตุมีพลังต่อชีวิตของเราอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้พลังธาตุให้เป็นชีวิตเราก็จะมีความสุขทั้งเรื่องการงานการเงินสุขภาพนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์ภูมิปัญญานั้นขอทุกท่านโชคดีรวยกันอย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วยพลังธาตุธรรมชาติเสริมท่านนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะโอเคนะคะ